สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะพบกันอีกแล้วกับคลิปของ TradeRider ค่ะ วันนี้นะคะแอดจะมารีวิววิธีการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ AXI กันค่ะ AXI เนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินชื่อโบรกเกอร์นี้กันสักเท่าไหร่นะคะแต่แอดบอกเลยว่า AXI เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกโบรกเกอร์ที่การันตีด้วย 4 รางวัล 4 ปีซ้อนติดกันเลยนะคะตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2021 เลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ worldwide มากๆเลยนะคะรองรับภาษาแบบถึง 14 ภาษากันเลยทีเดียวนะคะทุกคนและมี support นะคะที่คอยให้บริการลูกค้าเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันทำการเลยค่ะซึ่งมั่นใจได้เลยว่าโบรกเกอร์ AXI นะคะจะคอยให้คำปรึกษาหรือว่าช่วยเหลือเราตลอดการเทรดแน่นอนค่ะซึ่งแอดนะคะก็ได้รู้มาว่าโบรกเกอร์ AXI นะคะทำการเปิดบัญชีเทรดเนี่ยง่ายแล้วก็เร็วมากๆง่ายจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะทุกคนสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนพอคลิกมาแล้วนะคะให้เราทำการกดเปิดบัญชีที่มุมขวาด้านบนได้เลยค่ะพอกดเข้ามาแล้วนะคะให้เราเนี่ยทำการกรอกชื่อของเรานะคะชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อีเมลนะคะแล้วก็อย่าลืมติ๊กยินยอมด้วยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจที่จะรับข่าวสารจากทาง AXI เนี่ยก็อย่าลืมติ๊กช่องที่2ด้วยนะคะถ้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะติ๊ก2ช่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกเริ่มต้นการสมัครของคุณได้เลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเลือกบัญชีเทรดของเราค่ะซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกบัญชีตามความเหมาะสมแล้วก็เงื่อนไขที่เราต้องการได้เลยนะคะอย่างแอดก็จะใช้เป็นบัญชี Standard ละกันนะคะเพราะว่าแอดถนัดบัญชีนี้มากที่สุดนะคะแล้วก็เทรดบัญชีนี้เนี่ยเกือบทุกโบรกเกอร์เลยก็ว่าได้นะคะแอดก็จะเลือกเป็น Standard นะคะซึ่งทุกคนสามารถเลือกเป็นบัญชีอื่นก็ได้เช่นกันนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะให้เราเนี่ยมาตั้งค่าสกุลเงินที่เราต้องการจะใช้กันค่ะเรานะคะสามารถเปลี่ยนฐานสกุลเงินได้ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะถ้าสมมติวันนี้เรานะคะเลือกสกุลเงินนี้ไปนะคะอนาคตเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะทุกคนพอเราเลือกสกุลเงินเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้าวันเดือนปีเกิดสัญชาติของเรานะคะเสร็จแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของเราให้เรียบร้อยนะคะกรอกให้ครบถ้วนทุกช่องนะคะทุกคนจากนั้นก็คลิกถัดไปค่ะพอเราคลิกมาแล้วนะคะให้เราทำการกรอกที่อยู่อาศัยที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะคะลงในช่องได้เลยค่ะถ้ากรอกเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสถานะการจ้างงานค่ะจะมีให้เราเลือกสถานะในปัจจุบันนะคะเราก็ทำการเลือกได้เลยจากนั้นก็คลิกถัดไปค่ะเสร็จแล้วนะคะทาง โบรกเกอร์ AXI เนี่ยนะคะเขาต้องการสำรวจแหล่งรายได้รายได้ต่อปีของเรานะคะแล้วก็พวกเงินออมนะคะเราสามารถประมาณคร่าวๆก็ได้นะคะทุกคนถ้าเราเลือกเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปอีกทีนึงค่ะและในหน้านี้นะคะระบบเนี่ยจะให้เราติ๊กยินยอมเงื่อนไขแล้วก็ ข้อตกลงต่างๆของทางโบรกเกอร์ AXI ค่ะ ถ้าเรามีสิ่งที่ไม่มั่นใจหรือว่าต้องการตรวจสอบก่อนนะคะ เราสามารถเลือกคลิกหัวข้อต่างๆ เพื่อศึกษาก่อนได้นะคะ ถ้าเราทำการตรวจสอบอ่านแล้วมั่นใจแล้วนะคะ เราสามารถคลิกส่งได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะทางโบรกเกอร์ AXI เนี่ยเขาก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลของเราค่ะ แล้วก็จะแจ้งผลนะคะ ให้ทราบทางอีเมลที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเรากรอกอีเมลไหนไปนะคะ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่รายละเอียดการเข้าสู่ระบบของคุณจะถูกส่งไปที่ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะให้เราเนี่ยมาตรวจสอบอีเมลของเรานะคะ ทางโบรกเกอร์ AXI เนี่ยเขาจะมีการส่งรายละเอียดบัญชีมาให้กับเราค่ะ พอเราได้รายละเอียดการเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ เราสามารถนำชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะคะ เอาไปล็อกอินเข้าสู่แพลตฟอร์มของ AXI ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ เอาไว้สำหรับเข้าสู่ระบบเทรดเราก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตอนนี้เพื่อล็อกอินได้เลยค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยทำการใส่เลข ID Trade นะคะ แล้วก็ Password ของเราได้เลย จากนั้นนะคะ ระบบเนี่ยก็จะให้เราทำการยืนยันเอกสารประจำตัวของเราค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Broker AXI นะคะ ได้อย่างไร้ขีดจำกัดเลยก็ว่าได้นะคะ ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปที่ยืนยันเอกสารประจำตัวของคุณตอนนี้ค่ะ ให้เรานะคะทำการเลือกเอกสารที่เราต้องการที่จะส่งให้ทาง Broker AXI ตรวจสอบค่ะ ตามความสะดวกของเราเลยนะคะ อย่างแอดเนี่ยก็จะเลือกเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เพราะว่าสะดวกสุดนะคะ ทุกโบรกเกอร์ก็คือแอดส่งบัตรประชาชนตลอดนะคะทุกคน เมื่อเราเลือกเอกสารที่ต้องการส่งแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาค่ะ จะมีช่องให้เราแนบไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกเริ่มได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกช่องทางที่เราต้องการแนบเอกสารตามความสะดวกของเราเลยค่ะ อย่างแอดก็จะอัปโหลดไฟล์จากอุปกรณ์นี้ได้เลยนะคะ ก็คลิกเลือกไฟล์ค่ะ พออัปโหลดเสร็จแล้วให้เราคลิกเสร็จสมบูรณ์ค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราคลิกส่งนะคะ เพื่อให้ทางโบรกเกอร์ AXI เนี่ยเขาได้ตรวจสอบเอกสารที่เราแนบไปนั่นเองพอเรากดส่งไปแล้วนะคะ หน้าเว็บก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ แสดงว่าการเปิดบัญชีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ทำการส่งเอกสารประจำตัวของเราไปให้ทางโบรกเกอร์เขาตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ เราสามารถตรวจสอบผลการยืนยันเอกสารของเราได้ที่อีเมลที่เราสมัครได้เลยนะคะ เราก็จะได้รับอีเมลเมื่อเอกสารประจำตัวของเราเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนั่นเองค่ะ พอเราได้รับอีเมลยืนยันจากทางโบรกเกอร์แล้วนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ AXI เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากที่แอดนะคะได้ทำการเปิดบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์ AXI นะคะ ก็ถือว่าเปิดบัญชีง่ายนะคะ ทุกคนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แล้วก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าโบรกเกอร์ AXI เนี่ยเขามีบริการนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีกองทุนนะคะ ก็มาสมัครกันได้เลยนะคะทุกคน และในคลิปต่อไปนะคะแอดจะมาทำการฝากเงินกับโบรกเกอร์ AXI กันค่ะ ว่าจะมีช่องทางการฝากเงินมากหรือน้อย หรือว่าช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทาง TradeRider ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ